สองคนนะครับเด็กหญิงปาริกาพัดแก้ว
และน้องศาสินาพัดแก้วน้องชีต้าและน้องบัลเล
ครับ นี่เรียนเชิญครับชุดของคุณพ่อท่านผอ.ธีรวุฒินี่ใส่เป็นเสื้อซาฟารีชุดทำงานหลากสไตล์นะครับเป็นผ้าปาเต๊ะสีสันลายดอกไม้สีสันครับ
่
ส่วนของคุณแม่นะครับเป็นชุดเดรสคอเหลี่ยมยาวคลุมเข่าชุดทำงานสไตล์เรียบหรูครับเป็นผ้าปาเต๊ะสีชมพูสดใสลายนกยูงปีกสีเหลืองทองครับส่วนของลูกนะครับทางน้องชีต้าเป็นชุดไทยประยุกต์ครับราตรียาวคอตั้งเปิดไหล่เป็นผ้าปาเต๊ะสีแดงสดใสลายดอกชบาสีสันคลิปทองแล้วก็ชุดลำลอง ของน้องตัวเล็กนะครับเป็นชุดเด็กทารกหรือเด็กแรกเกิดของผู้หญิงสี โอโรสครับสวยสดใสลายเส้นดอกไม้สีเข้มสีน้ำตาล
น้องชีต้าและน้องบัลเล่ค่ะ
ครับผม
หนึ่งมีนาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองเราสองคนไม่มาเที่ยวงานปล่อยเต่า
ไม่ใช่
และสองคนก็ไม่มาเที่ยวงานปล่อยเต่าเพราะเขาไปแต่งงานและเราไปทำพิธีกรค่ะ
เรา ครับผมวันนั้น เราได้มีโอกาสอยู่ในวันสำคัญของเขา
เอาน้องชีต้าหมุนตัวหมุนตัวรับดอกไม้หน่อยลูกรับดอกไม้หน่อย
อ่า
รับดอกไม้จากท่านรองผู้ว่า
ครับ
ท่านปลัดจังหวัดหัวหน้าโก้
นายกจาก
นายกปลา
ครับแล้วก็พี่น้องจากเทศบาลตำบลท้ายเหมือง
สวยงามมากๆเพราะคุณพ่อนี่เป็นผอ.กองการศึกษาของเทศบาลตำบลท้ายเหมืองค่ะ
ครับผม คุณ อ่า ครับคุณธีรวุฒินั้นบ้านอยู่ที่อำเภอเลยตาขุนอำเภอนี้นะ ที่ เลยตาขุนอำเภออะไร
เลยตาขุนไป
เออที่สุราษฎร์
ที่ที่คุณไปบ่อยแล้วคุณชอบแอบภรรยาไปคุณก็พูดไปสิ
ครับ ส่วนเจ้าสาวนี่คนทุ่งมะพร้าวนะครับผม
ค่ะ ส่วนเราสองคน
อยู่บ้าน
หน้าไม่เหมือนคนเลย
กับ
นี่น้องชีต้าน้องชีต้านี่เป็นลูกศิษย์ของมาดามอู๊ดด้วยนะคะ
ครับผม
คุณพี่รมอิสโรเดินแบบอยู่ที่มาดามอู๊ดเป็นผู้ฝึกซ้อมให้นะคะมีการตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นผ้าปาเต๊ะแล้วก็ได้เดินแบบหลายชุดของจังหวัดพังงาเลยค่ะเป็นน้องที่มีความสามารถมากๆ
ครับ นี่ตัดที่ร้านคุณตาทัพบุญดีไซน์นะครับผ้าชุดนี้มีของคุณพ่อตัดที่บางพลีปาเต๊ะ
ค่ะ
ส่วนของทั้งคุณแม่และคุณลูกนี่ตัดมาจากร้านคุณตาทัพบุตรดีไซน์ คือหมายถึงชื่อคุณเจ้าของร้านเป็นชื่อเรื่องละตาไม่ใช่เป็นไม่ใช่เป็นร้าน
ไม่ใช่คุณตานะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่พ่อของแม่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่